โอ้โห ดูพี่น้องดูมันตามไอ้กบครับ ดูครับโอ้โห โอ้โห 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 โอ้โหผิดทางหมดครับไอ้ โอ้โห โอ้ มุ่นแรงเลยพี่น้อง โอ้โห ผึ้งก็ยังตามอยู่เลยครับ สวัสดีกลางแดดพี่น้อง มื่อนี้มานำผึ้งกับไอ้กบคือเก่านะครับ พอตัวผึ้งอยู่นี่เด้อเนี่ย ดอกขาวๆเนี่ยดอกแม่นยังก็บ่รู้ดอก ดูตัวกันอยู่ เดี๋ยวลุ้นว่าเราจะเพาะหางบ่อนะครับ เดี๋ยวเอาตัวผึ้งให้เบิ่งก่อนพี่น้อง นะบินต้องเด่ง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 มาเนี่ยนั่นน่ะนั่น นั่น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  ให้ลุ้นกันสิพอบ่ก็บ่ใช่ผ่านเด้อพี่น้องไปแล้วไปแล้วครับ นั่นน่ะ บ่ใช่ผ่านมั่วเอาอย่าว่ากันแบบใดก็ได้สิขั้นตอนการเอาการตัดการอย่างบ่ถือใจก็อย่าว่ากันนะครับ ไผ บ่มักหลายก็ซักตายโลดเด้อครับพี่น้อง <laughs> ไปขอให้มันครับ กำลังส่องตามแล้ว คอยเบิ่งครับสิพอบ่ <laughs> คิดว่าลงไปนี่เหรอพี่น้อง จากเมียนแท้บ่นะ ยังบ่ชัดเจนขนาดใดนะครับมันบินต่ำครับเพี่ เลียดยอดมันแฟบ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 ไปเลยตามมาในที่สุดก็เห็นแล้วพี่น้อง อยู่นี่ <laughs> นั่นนะเดี๋ยวผมมือถือซูมให้เบิ่งเด้อบ่ได้เอากล้องใหญ่มามื้อนี้ อยู่เชิงต้นดูน้อยนะ บ่ใหญ่หรอกครับแต่ก็ ขอหั่งไปเผื่อมันเต็มงามเนาะ พอได้ขายแบ่งกันกับไอ้กบนะครับ จัดไปพอกันเทิงๆครับ ร้อน กำลังจัดถอยขึ้นไปครับ ต้นขึ้นบ่ได้ครับ พุ่นน่ะไปมีงาอยู่เทิงพุ่นน่ะ ฮ้อนครับเนี่ยสายแล้วนะครับ ออกมาก็9 โมงครับ ดูตัวกันจุดแรกมันบ่รู้เรื่องครับ <laughs> เดี๋ยวคืนไปดูใหม่ <laughs> อยากจะมีเพิ่งบ่มี เดี๋ยวดูทางนี้ครับหวังว่าจะขาวเนาะพอได้ไปขายเลยพี่น้อง เจอกันทางเทิงเด้อ ขึ้นไปแล้วอ่อนโพดพี่น้องไปยันดูนะทางหมดทันได้มีเลย คิดว่าอาจจะบ่ได้แล้วด้วยทางนี้ไปหาทางต่อไปดีกว่าครับ อาจจะต้องปล่อยไว้นะครับถ้าเอากับบ่ได้อย่างครับไป ทางแรกมันอ่อนโพดเด้อพี่น้องเราอาจจะต้องรอเป็น10 มื้อพอเลยครับเดี๋ยวมาหาอีกเส้นหนึ่งนะเส้นนี้ครับอยู่มาทางป่านี่แหละบ่รู้สิเห็นบ่ก็มั่วเอาคือเก่าแล้วครับไป เดินหาในป่ากันทั้งโดนพี่น้องพอออกมารถ <laughs> เลี้ยวมาอีกฝั่งหนึ่งผึ้งอยู่ทางนี้ โอ้หางใหญ่เลยครับ อยู่ ยอดสวรรค์เลยหางเนี้ย <laughs> หนาลื่นตื้นเลย เดี๋ยวกล้องส่องไกลส่องให้เบิ่งครับ น่าอยู่มาโดนแล้วนะพี่น้อง สุดยอดเลยครับ ลามคอนเลย แม่มันได้ล่ะ ไป มาตามผึ้งเส้นใหม่พี่น้อง ดูนะครับจับทางได้แล้ว อู้เดี๋ยวบิดแล้วขา
โอ้ย
ตามผึ้งเส้นใหม่มาเด้อพี่น้อง ดามตัวมาเรื่อยๆมาพร้อมมันกำลังออกแตกจากหังพอดีน่ะ อยู่ในนี้เลยครับเนี่ย ต่ำๆเลย นั่นน่ะบ่รู้เป็นหังบ่เด้อ เหลียวเข้าไปเลยผมคิดว่าผมเห็นหังอยู่เด้อ เดี๋ยวจัดการครับ น่าจะเป็นผึ้งใหม่แหละ แต่ว่าหังที่เป็นแบบเดก็ต้องลุ้นเอา นี่เด้อพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ครับ บินเต็มวุ่นวันวุ่นวันอยู่นี่เลย จัดไป คัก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  หังที่3แล้วคอยดูอีได้ยังบอก <laughs> เข้ามาแล้วพี่น้องบอกเลยครับว่าคัก บุ้ยหังอ่อน น้ำก็งามนะครับพูดอ่ะเป็นริมๆเลยคืออัญมณีเนี่ยครับ โอ้โห คัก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 
ได้
จัดไปพี่น้อง โอ้แสบดัง ควันเข้าแสบดัง แสบดัง แสบดัง โอ้โห เกสรโอ้ย้อยใส่ถุงด้วยหามเลยบนหน้าดีไปเลย คักน้องพี่น้อง ได้แบบนี้ทุกครั้งนี่บุ้ยถ้าใหญ่กว่านี้นี่แม่งสิสุดยอดนะครับ โอ้ สนใจน้ำผึ้งก็สั่งได้เลยครับเพจหนุ่มบ้านโคกนะครับ โอ้กิ่งไม้กิ่งไม้ งามหลาย โอ้เปลี่ยนถุงไปเบิดหรอ บ่ได้ซิมเดี๋ยวเด้อนะว่าขมหรือหวานนะ
อ๋อเบิดเด้อขี้
ขี้ยังครับ
ขี้กับมันตัวหัง
หัวน่ะ
แม่น ห้ามขาดเด็ดขาด
โอ้บอกขมเด้อทางนี้
มันขี้ขี้มันนะเดี๋ยวซ่อน
อ๋อบอกคิวดอกนะ มันก็ต้องแซะแล้วครับเนี่ยถ้าปาดมัน ตัวอ่อนออกดำเนาะ เอาละ ขาก คนอื่นอาจจะบ่เอาเด้อครับแต่ผมเอาครับ ไปบอกระช่างครับ ทักตายรูดครับ ไป บ่ายแล้วพี่น้องมานำผึ้งเส้นใหม่ ตัวอยู่นี่นะครับ นี่ทั้งใบอ้อยนะพี่น้องเห็นบ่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  มันบินผ่านมาผมเลยเอามือตบนะครับมันก็ตกไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอบินกลับนะครับ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งเขาจะพอบอกครับทางนี้นะจัดไปหลังจากตบแม่ผึ้งเขาก็นำมาพี่น้องในสุดก็พอแล้ว ยิงขึ้นมีลงอยู่นี่ นี่ครับเนี่ย อยู่กับเสาปูนไหม เป็นหังบ่เนาะ เป็นหรอวะหน่อย
เป็นทำหัว
ฮ่า ไปพี่น้องเจอแล้วก็จัด ผึ้งเสาปูน คาดว่าจะเต็มพอดีเด้อ จุดครบก่อน แป๊บหนึ่ง
อยู่ด้านในครับ ย้อนแสงครับดำๆนี่ครับ
ไอ้กบกำลังถ่าย
เข้ามาก็ได้ครับ
ซุกหลังใส่ไป โอ้มันอิงผมด้วยนะ ไล่เพิ่งแล้ววะเฮาอ่ะ
ใช่ครับรังแค่นี้เลยครับ
เอามือเขี่ยดู
โอ้กำลังใส่ครับโอ้อย่าไปใส่มันแม่
บดได้ใส่ยกอยู่ถึงเทิงเปีย
ขาวโลกเลย โอ้กำลังใส่ตัวอ่อนครับ
เรียบร้อย หนี
เอาครับมาลุ้นดูกันครับอีกอาทิตย์หนึ่งครับ
เขี่ยบึงหัวน้ำดู
หัวน้ำมีครับหัวน้ำ เต็มหลอดเลยครับ
ผึ้งอ่อนไปเนาะ <laughs> ผึ้งเสาปูน โอ้ เรียบร้อยครับแบบนี้บ่อยู่ดอก
บ่อยู่เลยครับ บ่อยู่ก็เอาหัวน้ำไป
บ่อยู่พี่น้อง ลักษณะแบบนี้คือมันถือควันนะครับแล้วมันยังบ่มีตัวอ่อนที่ปิดตาจำนวนหลายเนี่ยมันจะบ่อยู่นะครับเพิ่งนะครับมันขี้น้อยใจเนาะบ่คือมิม นั่นนะขอน้ำไปเด้อท่านนะ เนี่ยจำเข้ากันยังดีอย่าว่ากัน ไปว่ากันสร้างครับผมบ่งึดครับ แรงแล้วพี่น้องตอนนี้เรามาพอหังสุดท้ายของมือนี้แล้วเนาะเป็นหังที่5เดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่งกันว่าเหล็กในมันแข็งบ่นะครับหังนี้นะเดี๋ยวไปเทสดูนะครับไปอยู่ในป่าอ้อยป่านี้เลยครับ ลุ <laughs> ยกันครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวพาไปเอาเพิ่งหังสุดท้ายของมือนี้ ถ้าผมไปได้ โอ้โหคอนมันน้อยมันเลยขึ้นครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องไปสัมผัสรังผึ้งแบบใกล้ๆว้าว ฮู้ เห็นบ่ครับ ฮู้ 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 ไอ้ขมครับมาเบิ่งแม่
ผมอยากเข้าไปเบิ่งครับ
ฮู้
ดูกันครับ
ฟูฟูฟูเลยครับ
ดูเน้นๆเลยครับ นี่ประชิดมากแล้วนะครับดีครับผึ้งใจดีครับ
ใช่ครับ ครับ
ใจดีมากๆครับหลังนี้ เอา
เออ อาเห็นบ่ อาเห็นบ่
หลุดไปไหม
ถอดอ่ะอาเห็นบ่
โอ้เอาแล้วครับ
โอ้ เอาแล้วพี่น้อง
แล
คิวกรุ๊บ้เลย
วโอ
เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนครับปล่อยไว้เนาะสนะ
้ ฮะ
ปล่อยไว้
แอน
อันนี้สรุปว่าสิบเอาเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันใส่แบบว่าถอดมาเบิดแล้วนะแต่น้ำมันมีอยู่เผื่อมันใส่น้ำอีกรอบนึงเนาะ เนี่ยโอ้หางสุดท้ายกับบ่งามว่ะ งึดไหล
น้องหนุ่มบอกว่าไม่เอาครับ มันดุเกินครับหลังนี้มันดุเกินครับไม่เอาครับ ต่อยยับเลยครับ โอ้พอแล้วครับสงสารมันครับ
ไปครับพี่น้องบ่เอาเด้อทางเนี้ย ให้หายเด้อคนอื่นมาเห็นก็ตอดยับไปเลยนะครับ
โอ้เบิ่งค่อยแด้เจ้าไปโคตรอ่ะ
ไปพี่น้องกลับบ้าน โอ้โห ดูพี่น้องดูมันตามไอ้กบครับ ดูครับโอ้โห ดูครับพี่น้อง ดูครับโอ้โห โอ้โห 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 ผิดทางบ่ครับไอ้ โอ้โห โอ้ พุ่งแรงเลยพี่น้อง โอ้โห ผึ้งก็ยังตามอยู่เลยครับ ดูครับสาธิตวิธีการหนีผึ้งนะครับ โอ้เบาบางลงแล้ว เบาบางลงแล้วครับ